สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ บ่ายเที่ยงบ่ายแล้วมั้ง สวัสดีวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ทำอะไรกันคะ วันนี้อ้อมยังไม่ได้ทำอาหารอ้อมจะพามาเปิดดู ต้นมะลิที่เราชำไว้ เมื่อ 17 วันก่อนเนาะ วันนี้อ้อมจะมาให้น้ำ อันนี้อ้อมเปิดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวอ้อมจะเปิดให้ดูเนาะ อ้อมทำแบบนี้ไว้ 17 วันค่ะ นะคะ 17 วันเราได้อะไรบ้างเนาะ อ้อมจะเปิดให้ดู นี่ เป็นแบบนี้ นี่คือเพาะชำนะคะ เพาะชำต้นมะลิ เดี๋ยว อ้อมก็จะหาอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านเนาะ แก้วพลาสติก แล้วก็มีถุงยาง แล้วก็มียางนะคะ เอาถุงพลาสติกครอบ ชำเสร็จแล้วก็ เราก็จะมีเนี่ยค่ะ พวกกากใยต่างๆ แล้วก็ ดินปลูกต้นไม้นะคะ ก็ไม่มีอะไรยาก ก็ตัดกิ่งที่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะ ที่ยังเขียวอยู่ ที่ไม่ได้เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปที่ไม่ใช่ยอดมันนะคะ เราก็เอามาชำ ระหว่างตาเนี่ยก็ให้มีตาเพื่อที่จะแตกราก และตอนนี้ 17 วันแล้วเนาะ มัน ต้นมะลิเขาก็จะได้แบบแตกยอดให้เห็นแล้วค่ะ ถอดยอดแล้ว แล้วก็ ผลัดใบเก่าทิ้งเนาะ นี่ค่ะ นี่คือใบเก่าที่เขาผลัดทิ้งไป เห็นไหมคะ จะเป็น ตาเล็กๆ นี่ แตกขึ้นมาแล้วยอดเล็กๆ ทุกต้นเลยค่ะ ทุกกิ่งเลยนะคะ ที่อ้อมทำ แตกหมดทุกกิ่งค่ะ ติดหมดทุกกิ่งค่ะ เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่า การทำครั้งนี้ไม่เสียเปล่า ไม่เสียประโยชน์ นะ นี่เห็นไหม เขาแตกใบใหม่ออกมา เห็นไหมคะ เขากำลังผลัดใบเก่านะคะทิ้งไป นี่ทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหม นี่ กำลังเป็นแตกเป็นตอเล็กๆๆๆน่ารัก อ้อมได้ทำเพาะชำมา2 ครั้งแล้วครั้งแรกไม่ได้ผล คือทำตอนหน้าหนาว ตายหมดค่ะ แห้งตายหมด แต่เนี่ยครั้งนี้ได้ผลขนาดที่แบบว่ากิ่ง ที่แบบไม่น่าที่จะติดอะค่ะ เขายังติดน่ะ ดูสิคะ เขายังแตกออกมาเป็นตาเล็กๆ เห็นไหม ทุกกิ่งค่ะ ทุกกิ่งมีประโยชน์ไม่ตัดทิ้งเนาะ เป็นมะลิที่ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่อ้อมทำนี่ก็คือทำครั้งที่2แล้ว ครั้งนี้ได้ผล ก็จะนำไปสัมมนาคุณลูกค้า แจกลูกค้าประจำเนาะ ลูกค้าที่น่ารักทุกคน แจกค่ะ จะแจกต้นมะลิเนาะ ครั้งใดที่ได้กลับมาเปิดครัวแล้ววันไหนเนี่ย เวลาที่ไปส่งขนมอ้อมจะเอาต้นมะลิเนี่ย ไปฝากทุกคนเนาะค่ะ เป็นไงคะ ก็ไม่เสียเปล่านะคะ ไม่สูญเปล่า ไม่สูญเวลา 17 วัน ก็เฝ้ารอมานะคะ เขาเริ่มมีรากแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่เห็น เราก็จะมาดูอีกประมาณ 2 อาทิตย์ถึง 3 เดือนหนึ่งอะค่ะ น่าจะเห็นรากที่แตกออกมา ตอนนี้เรายังไม่เห็นรากนะคะ แต่รับรองทุกต้นนี่แข็งแรงนะคะ ทุกต้นแข็งแรงค่ะ ได้ผลเนาะ วันนี้อ้อมจะมาให้น้ำฉีดพ่นน้ำให้เขานิดหน่อย แล้วก็จะปิดแล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วพอเราเห็นรากเขาแล้วเนี่ย เราค่อยเปิดเอาถุงออก แล้วก็รดน้ำได้ปกติค่ะ แล้วพอเขาแข็งแรง พอที่จะต้านลมต้านฝนได้ เราค่อยเอาไปลงดินนะคะ เนาะวันว่างๆก็ทำไปค่ะ นี่ค่ะ พรมน้ำให้น้ำเขานิดหน่อย ไม่ให้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเน่า ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่คิดว่าตัวเองอ่ะ ทำได้ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วยิ้มได้ ทำแล้วไม่ทุกข์ใครค่ะ ทำไปเลยค่ะ ทำแล้วไม่ทุกข์ใจ ทำแล้วไม่ลำบากใคร ทำในสิ่งที่ชอบ แล้วก็ต้องรักในสิ่งที่เป็นคำของคนคนหนึ่งที่พูดนะคะ รักในสิ่งที่ทำค่ะ นี่ค่ะ พี่ทอมมี่ขอไว้ แล้วก็พี่เจี๊ยบ แล้วก็ใครนะ ใครอีกนะ ประมาณ 2-3 คนเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะไปแจกเพื่อนๆ แต่ครั้งต่อไป ออมจะเพาะขาย ไม่แจกนะ แจกแค่รอบนี้ นะคะ ครั้งต่อไปจะเพาะขายนะ ต้นมะลิ พอเขาออกดอกมาให้เห็นให้เชยชมแล้วเนี่ย เขาจะหอมมาก บ้านเราก็จะหอมชื่นใจปลูกไว้ข้างรั้วค่ะ ริมรั้วริมหน้าต่างบ้านเราเนาะ เปิดหน้าต่างออกมานี่ก็จะหอม ในอ้อมปลูกไว้ที่ข้างห้องเอลี่ ปลูกข้างน้องห้องน้อง ตรงหน้าต่างเลยค่ะ เพราะว่าตอนท้องลูกเปิดออกมา อุ้ยดอกอะไรหอมจังเลย แม่ก็คิดไปอะเนาะ อยากให้ห้องลูกสมบูรณ์แบบ ก็ทำได้เท่าที่แม่คนหนึ่งทำอะค่ะ พอได้ทำได้เท่าที่แม่คนหนึ่งทำได้เนาะ อะไรที่ดีๆ อะไรที่คิดว่าจะดีก็ทำค่ะ นี่เราก็รดพรมน้ำให้เขา ให้น้ำเขา แล้วเราก็จะมาปิดถุงไว้เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเขากำลังผลัดใบ ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ค่ะ กำลัง นี่เลย คับลูกคับดอกแต่ติดแน่นอน อ๋อ พี่หนึ่ง นึกออกแล้ว พี่หนึ่งขอไว้ เดี๋ยวเจอกันนะคะ พี่หนึ่ง ลูกค้าประจำคนไหน ลูกค้าขนมประจำคนไหนที่อยากได้นะคะ ส่งมาเลย อินบ็อกซ์มาบอกเลยค่ะ ให้แน่นอน ต้นมะลิจากเมืองไทยนะคะ มะลิซ้อน รับรองหอมคุ้งเลย เช้ามา ถ้าเขาออกดอกแล้วนะ อ๋อ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะแจกก็คือต้นว่านหางจระเข้ เดี๋ยวเอามาให้ดูหน่อย โอเค นี่ค่ะ ก็จะเป็นว่านหางจระเข้จากไทยเนาะ ของยายนี คือต้นที่บ้านนี้จะใหญ่กอใหญ่มากเลยค่ะ ก็คือเพาะได้ 20 กว่าต้นแล้ว ก็จะแจกเหมือนกัน ใครที่อยากได้นะคะ อินบ็อกซ์มาเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะ นี่สำหรับให้สำหรับลูกค้าประจำ ลูกค้าขนมครัวอ้อมใจเนาะ เอามีของสมนาคุณให้อ่ะ ช่วง holiday นี้ พี่อ้อมเพาะไว้ให้ทุกๆคนเนาะ ให้กำลังใจกันค่ะ มีแรงก็ทำไปเนาะ ลูกค้าน่ารัก คุณเคยให้เรา เราก็ให้คุณค่ะ ลูกค้าให้เงินเราเนาะ เราหาเงินจากลูกค้า เราก็ต้องตอบแทนเขาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นของไม่ได้มีค่าอะไรแต่ว่าทางใจค่ะ นี่ค่ะ กำลังน่ารักเลย เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะแจกนะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หา แต่คือน้ำพักน้ำแรง เห็นไหมเนี่ย ทนแดดทนฝนตากแดดหน้าดำทำไว้ให้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ